เนี่ยก้านยาวนี่
ให้สมาชิกได้เห็นหน่อยครับปลูกกาแฟว่ามันยากง่ายยังไง
เนี่ยก้านยาวเลยเนี่ย
ก้านยาวนี่มันทุเรียนไหมครับลุงเหนือ
เนี่ยก้านยาวก้านยาวกาแฟก้านยาวนะเห็นไหม
อ๋อ
เนี่ย
กาแฟมีก้านยาวด้วยครับลุงพร
เกือบ เป็นกิโลนะ
ครับครับ
เกือบเป็นกิโลอ่ะต่อก้านหนึ่งอ่ะต่อก้านหนึ่งอ่ะเนี่ยเห็นไหม
ต่อก้านเหรอ โอ้ลุงเด๋อปลูกได้ดกมาก
ดอกมาก ดอกมากดอกมาก
โรบัสต้านะครับ ต้นก็เตี้ยด้วยครับ
ดอกมาก ครับต้นเตี้ยต้นเตี้ย
รุ่นนี้จะเก็บผลผลิตเมื่อไหร่ครับ
ต้นเตี้ยนี่แต่งไว้พฤศจิกาธันวาครับแน่นอน
อ๋อครับพฤศจิกาธันวาแน่นอน
ครับแน่นอน
ที่ออกดอกก็กำลังออกดอก
แน่นอนออกดอกออกลูกแต่ว่า
เฮ้ย
ปีแรกนะ
น้ำเปียกตอนนี้
ปีแรกนะ
ครับปีแรก
ครับแต่ปีแรก
นี่ครับน้ำตอนนี้เท้าเปียกหมดแล้วครับตอนนี้ นะครับเพราะว่าฝนตกทั้งวันเลยอยู่ที่ชุมพรนะครับ
ตกฝนตก
ครับผม
นี่ก็สวย
นี่ต้นทุเรียนนะครับ
มาดูตอนนี้
นี่แหละครับ
อันนี้สวนกาแฟครับ กาแฟใต้ต้นทุเรียนครับท่านผู้ชมครับ หาที่ไหนได้ครับ กาแฟก็แพงทุเรียนก็แพงนะครับ รับรองเกษตรกรร่ำรวยนะครับนี่ครับ ของลุงเหนือนะครับนายเสนอศรีคงนะครับพรรคพวกผมเองครับอายุ 80 ปีนะครับแต่ว่าท่าน นับถือพวกเราเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับไปไหนให้ความเมตตาตลอดผมมากับ พาหนะคู่ใจนะครับ Ford Ranger นะครับ Wildtrak นะครับ วิ่งมาจากกรุงเทพนะครับ
ดูแลสวนกาแฟยังไงถึงได้ดกอย่างนี้ครับ
สวยงามมากครับ สวัสดีครับ
จริงๆก็ดูแลปกติใช้ปุ๋ย
อันนี้ กาดของลุงเหนือนะครับคอยติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ ไอแดงอีแดงนะครับตัวนี้มันมีไอบิ๊กครับไอบิ๊กจะกัดผมนะครับเมื่อกี้นี้
เคมีเหรอครับ
เขาเรียกปุ๋ยยูเรียครับปุ๋ยยูเรียแล้ว
อ๋อยูเรีย
นี่ครับลุงพรกำลังไลฟ์สดนะครับ
ก็ ปุ๋ย
ขอ insert ตรงนี้นะภาพ insert
ชีวภาพปุ๋ยชีวภาพครับ
สวยๆ